รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย สามถึงห้า ปี และมีบริการเสียงบรรยายภาพและคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวี
Good morning สวัสดียามเช้า มาเล่นมาเรียนมารู้ Speak English funny เย่เย่เย่อีเย่เอ กับพี่ดราโก
สวัสดีครับ ได้เวลามาเล่น มาเรียน มารู้กับพี่ดราโก้ในบ้านมหัศจรรย์ Wonder House กันแล้วครับ วันนี้พี่ดราโก้จะพาน้องๆไปเข้าครัว หาอุปกรณ์เพื่อเตรียมทำอาหารกันครับ เอ ว่าแต่น้องๆยังไม่มาเลย ถึงไหนกันแล้วนะ มากันแล้วล่ะครับ ขอต้อนรับทุกคนสู่บ้านมหัศจรรย์ ว่าแต่วันนี้มีใครมาบ้านพี่ดราโก้มั่งครับ
สวัสดีค่ะชื่อน้องยูนิค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อน้องเกดครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องทับทิมค่ะ สวัสดีครับชื่อน้องสปริงครับ
วันนี้พี่ดราโก้จะให้น้องๆช่วยกันหาของใช้ในห้องครัวกันนะครับ น้องๆรู้จักอุปกรณ์ในห้องครัวอะไรกันบ้างครับ น้องๆทางบ้านก็ลองคิดตามไปด้วยนะครับ
ตะหลิวกระทะ มีด
มือ
ใช่แล้วครับ สิ่งของในห้องครัวมีมากมายเลยล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นน้องๆช่วยแยกรูปภาพสิ่งของในห้องครัวมาแปะบนกระดานให้พี่ดราโก้หน่อยนะครับ ในห้องครัวมีสิ่งของอะไรบ้างครับ เริ่มจากภาพแรกก่อนเลย
ไหนมีดเพาะหม้อ แผ่น
เก่งมากเลยครับ
กระทะ
งั้นไปหาตัวอักษรมาเรียงเป็นคำศัพท์กันเลย
เอ็น อาร์
หากันเจอไหมครับ อีกนิดเดียว
E
K N I F E
I E.
K N I F E knife มีด มีดเป็นเครื่องใช้ที่มีความคม ใช้สำหรับหั่น ผ่าหรือปอก เวลาน้องๆจะใช้มีดก็ต้องระมัดระวัง และอยู่ในการดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะครับ มาถึงสิ่งของชิ้นที่สองในห้องครัว คือภาพอะไรครับ
P O T พัดหม้อ
เก่งมากเลยครับ ไปหาตัวอักษรมาเรียงเป็นคำศัพท์กันเลย ช่วยกันหาเลยนะครับ
P O T พัดหม้อ
P O T pot หม้อ หม้อเป็นภาชนะก้นลึก มีหลายขนาด มักใช้สำหรับการหุงต้มครับ มาถึงสิ่งของในห้องครัวชิ้นสุดท้ายแล้วครับ แล้วภาพนี้ก็คือ
P A N แพนกระทะ
เก่งมากเลยครับ ไปหาตัวอักษรกันเลย น้องๆทางบ้านก็คิดตามไปด้วยนะครับ
P เอ เออยู่ไหนอ่ะ
น้องๆทางบ้านเอาใจช่วยเพื่อนๆด้วยนะครับ
P A N แพนกระทะ
P A N pan กระทะ กระทะใช้ทำอาหารได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูผัดหรือทอด เรียกว่าสร้างสรรค์เมนูแสนอร่อยให้กับครอบครัวได้ทุกวันครับ เอาละครับเด็กๆ รู้คำศัพท์หมั่นทบทวนจำขึ้นใจ แล้วกลับมาสนุกกับพี่ดราโก้ใหม่นะครับ พี่ดราโก้รอน้องๆอยู่นะ บ๊ายบาย
หาจากภาษาอังกฤษที่อยู่ในห้องครัวค่ะ วันนี้สนุกมากเลยค่ะ หยิบบัตรรูปภาพ หยิบตัวภาษาอังกฤษ พี่ดาโก้น่ารัก ขนนิ่มๆ